แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ นี่นะคะให้ดูความนุ่มนะคะเนี่ยนุ่ม นุ่มมากแล้วก็ นะคะเนื้อด้านในเนี่ย ฟูมากเลยค่ะ ทานร้อนๆนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ ทำก็ไม่ยากนะคะ ไม่ต้องนวดแป้งด้วยค่ะ
รายละเอียดเกี่ยวกับสูตรหรือรายละเอียดเกี่ยวกับวิดีโอก็กดดูตรงนี้ได้เลยนะคะ ทั้งมือถือทั้งคอมแท็บเล็ตเหมือนกันเลยค่ะ
ขั้นแรกนะคะ ใส่นมลงในอ่างผสมค่ะ ตามด้วยเกลือ น้ำตาลทรายค่ะ จากนั้นคนให้ละลายเข้ากันดี ไข่ไก่1ฟองค่ะ ยีสต์ค่ะ จากนั้นใส่แป้งค่ะ เมื่อหมดผงแป้งแล้วนะคะ ใส่เนยละลายค่ะ พักแป้งจนขึ้นเป็น2เท่าค่ะ ตอนนี้ก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ นี่นะคะใช้ได้แล้วนะคะ แบ่งเป็นก้อนละประมาณ40กรัมนะคะ ได้12ก้อน จากนั้นคลุมผ้าพักเอาไว้ค่ะ 15-20 นาทีค่ะ เมื่อพักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เราจะมาขึ้นรูปกันนะคะ รีดแป้งเป็นวงกลมนะคะ จากนั้น ใช้แฮมค่ะ วางไปตรงกลางนะคะ แล้วม้วนค่ะ เมื่อม้วนเสร็จแล้วนะคะ จับ หัวมาติดกันนะคะ กดนิดนึงนะคะ จากนั้นตัดตรงกลางค่ะ ใช้ มีดตัดนะคะ แบบนี้นะคะเราก็เปิดออกมาค่ะ จะได้เป็นแบบนี้นะคะ จากนั้นวางในถาดที่ปูกระดาษไขไว้แล้วนะคะ เมื่อขึ้นรูปเสร็จหมดแล้วนะคะ เราก็โรยด้วยชีสบางๆค่ะ แล้วก็โรยชีสให้ทั่วนะคะ แล้ว พักเอาไว้ค่ะ ให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ หลังจากพักแป้งจนแป้งขึ้นเป็นเท่าตัวแล้วนะคะ เราจะทาด้วยไข่นะคะ ใช้ไข่1ฟองนะคะ จากนั้นราดด้วยซอสมะเขือเทศค่ะ โรยด้วยออริกาโน่ค่ะ จากนั้นนำเข้าอบได้เลยค่ะ สุกแล้วนะคะเปิ้ลยกออกมาจากเตาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปพักให้เขาหายร้อนนิดนึงนะคะ ทานอุ่นๆอร่อยมากค่ะ แล้วค่อยมาดูเนื้อด้านในกันค่ะ ก็เป็นอีกวิดีโอหนึ่งนะคะ นี่นุ่มๆนะคะ แป้งฟูๆเลยนะคะ ที่นำมาแนะนำกันนะคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ ลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ